สวัสดีครับ บาตรไม้ทำน้ำมนต์นะครับ เป็นไม้ประดู่ครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งถึง สิบสอง นิ้วนะครับ ขาไม่แยกครับ ขาเป็นไม้ชิ้นเดียวกันครับ ชิ้นเดียวกันหมดไม่ต้องกลัวแตกครับ บางคนลูกค้าซื้อ <coughs> ซื้อไปแล้วกลัวแตกกลัวจะแตกกลัวจะหักจะแตกครับไม่แตกครับ สิบปียี่สิบปีใช้ไปเลยครับ อย่างลูกยังหลาน ไม่แตกครับ สนใจก็ลองทักถามเข้ามาก่อนได้นะครับนี่ครับลายสวยมากครับ ไม่ต้องกลัวแตกครับ อย่าไปทุบมันครับ ถ้าทุบมันก็แตกครับ บางคนกลัวแตก ไม่รั่วไม่ซึมครับ เนาะ ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์เก้าหกเก้าสามสองแปดสามสองเก้า นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ ทำน้ำมนต์จะดีมากเลยครับ กำลังพอดีครับกำลังเหมาะเลยครับ นะครับ ทำน้ำมนต์ดูดวงโอ้มีตาด้วยดูแม่นน่าดูเลยครับ ลอง ลองเอาไปใช้ดูครับ ใช้ดีบอกต่อ นานๆจะมาทีลายสวยไม้ประดู่ หาไม้ยากครับช่วงนี้ไม้ดีๆสวัสดีครับ